เราก็จะมาเช็ดเครื่องสำอางกันก่อนนะคะ กัสก็จะใช้เป็นกระดาษทิชชู่เปียกนะคะ ในการเช็ดเครื่องสำอางออกนะคะ ใช้เจลล้างหน้าให้สะอาดเลยนะคะ จากนั้นกัสก็จะใช้เป็นเจลล้างหน้าของ ที ที นะคะ ซึ่งมันเป็นสูตรที่อ่อนละมุนมากๆนะคะ สูตรนี้เหมาะสำหรับคนเป็นสิวนะคะ จะหายไวมากๆค่ะ กัสจะใช้กระดาษทิชชู่นะคะ ในการซับหน้าแทนผ้าขนหนูนะคะ กัสใช้เซรั่มของ It's Skin นะคะ แล้วก็ทาให้ทั่วใบหน้านะคะ ให้มันซึมเข้าไปค่ะ จากนั้นใช้เซรั่มของ ที ที นะคะ ใครที่เป็นสิวกัสแนะนำเลยนะคะ ตัวนี้จะช่วยให้สิวแห้งไวนะคะ แล้วก็หายไวมากๆค่ะ จากนั้นกัสก็จะลงท้ายเป็นคิวเพสเจลหน้าใสนะคะ อันนี้ก็ใช้ดีมากๆเลยนะคะ ตื่นมาคือหน้าอิ่มมากๆเลยค่ะ จากนั้นก็ทาครีมบำรุงผิวนะคะ เป็นอันเสร็จค่ะ Good night sweet dream นะคะทุกคน